เนี้ยดูนะโอ้ นี่อุ้ยสวย
Papapha
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับช่อง Papapha DIY เรามาเปิดห้องกันนะคะ ด้วยคลิปแรกนะ เราจะมาทำสตาฟผีเสื้อกันค่ะ เราเคยสตาฟแมงทับไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสตาฟผีเสื้อขั้นตอนการทำเป็นยังไงนั้น
Yes.
ตามไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะขั้นตอนแรกเนาะเราก็ต้องมาดูหาแบบกันก่อนค่ะผีเสื้อมา original มาทับกระดาษไว้ก่อนก็ได้นะ
Okay.
แต่พี่พาบอกเลยว่ามันจะมีความบางมากๆเลยค่ะ
Yes.
original เขาอะค่ะ แต่อันนี้พี่พาซื้อมาจากสำเพ็งนะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆเป็นพลาสติกนิดนึงค่ะ เราก็จะใช้ตัวนี้เนาะวันนี้พี่พาใช้ตาชั่งเลยนะ ไม่แบบว่าให้มันเลอะสลิงเนาะเราก็จะใช้จากชุดทำเรซินของ
Okay.
Papapha นะคะ แกะออกมาเลย วันนี้เราจะมาทำกันทั้งหมด 2 4 6 ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ก่อนอื่นเรามาผสมน้ำยาเรซินกันก่อนเลยค่ะ
Okay.
เราจะใช้น้ำยา A 35 ml แล้วก็น้ำยา
Yes.
B 35 ml เท่ากันเนาะ
Okay.
ก่อนอื่นเราต้องมาวัดก่อนถ้าเราใช้ตาชั่งเนาะวัดแก้วที่เราจะนำมาคนค่ะเขาหนัก 3 ใช่ไหมเราก็ต้องเทไป
Yes.
38 ค่ะ เทลงไปเลยให้ได้ 38 นะคะ โอเค
Okay.
เราก็จะใส่น้ำยา B ไปทั้งหมดอีก 35 ใช่ไหมคะ เราก็นำ38 บวก 35 เป็น 73 ค่ะใส่ลงไปทั้งหมด
Yes.
73 ต่อจากนั้นเราก็ใช้ไม้ไอติมคนเขาให้เข้ากันนะ อันนี้พี่พาใช้ขนาดบล็อกใหญ่นะคะ
Okay.
สิ่งที่แถมถ้วยที่แถมให้ในเซตเนี่ยจะเป็นถ้วยเล็กนะคะ ไม่ใช่ถ้วยใหญ่ นี่จะเป็นถ้วยเล็กแบบนี้ เราต้องหาเพิ่มเนาะ
Yes.
คนเลย คนจนน้ำยาเรซินกลับมาใสนะคะ ตอนนี้มันจะเป็นขุ่นๆนะคะ คนจนกว่าจะกลับมาใสอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเราคนน้ำยาเสร็จแล้วนะ เราก็ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที เพื่อให้ฟองอากาศเขาค่อยๆดันขึ้นมานะ
Okay.
แล้วถ้าเราเทลงไปในบล็อกแล้วเขายังมีฟองอากาศอีก เราก็สามารถใช้ปืนแก๊สเนี่ยไล่ฟองได้เหมือนกันเนาะ เราก็จะเทลงไปบางๆเบาๆนะคะ ให้เขาเป็นพื้นเพื่อที่จะไม่ให้ตัวแบบของเรามันลอยขึ้นมาเนาะ
Okay.
สิ่งสกปรกอะไรเข้าไปเราต้องเอาออกให้เขานะ ไม่งั้นมันจะสตาร์ฟติดลงไปเลย โอเคอะเทลงไป โอเค พอดีเลยนะ อันนี้เราต้องกะกะเอาเนาะ พอมันยังไม่เต็มเนี่ย เราสามารถกลิ้งแม่พิมพ์ลงไปให้เขาเต็มแม่แบบของเราได้เลยนะคะ
Okay.
พอเราเตรียมเรซินเสร็จใช่ไหมคะ เราก็นำผีเสื้อลงไปเลยนะคะ ตัวนี้มันอาจจะพอดีเกินไป เราก็ใส่บล็อกใหญ่อย่างนี้ คว่ำนะคะ อย่าลืมคว่ำหน้าลงไปค่ะ
Okay.
แล้วก็ใช้ไม้ไอติมนะคะ ช่วยเขากดลงไปค่ะ ให้จม
Okay.
นิดนึงแบบนี้ ให้เขาจมลงไปใส่ให้ครบทุกอันเลยค่ะ นี่นะคะพอเราทำได้แบบนี้เนาะเราทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะมันก็จะพอหนืดๆแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเทกากเพชรลงไปวันนี้เราจะใช้กากเพชรเดียวนะคะคือสีขาวนั่นเองเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันเด่นขึ้นมาเนาะถ้าเราใช้เป็นสีอื่นมันอาจจะกลบความไม่เด่นของผีเสื้อลงไปได้นะคะแล้วก็เทกากเพชรลงไปเลยค่ะ
Okay.
ค่ะเราก็จะทิ้งชั้นนี้นะคะให้แห้งประมาณ2ชั่วโมงเนาะ
Okay.
เราก็จะมาเท top กันค่ะโดยการใช้น้ำยาเรซินเนี่ยแหละค่ะแต่ใช้สีผสมเรซินสีขาวนะคะผสมเข้าไปค่ะอันนี้ใช้ 30 ต่อ
Okay.
30 เนาะเราเทให้เป็น
Yes.
top เพื่อที่จะไม่ให้กากเพชรมันน่าเกลียดหรือว่ามันบาดมือนะเวลาเราเอาไปใช้งานจริงๆหรือเอาไปเก็บไว้นะคะแล้วเราต้องรอให้ชั้นนี้นะแห้งอีก4ชั่วโมงค่ะเราก็จะมาดูกันเลยว่าผีเสื้อที่เราสตาฟไว้จะเป็นหน้าตายังไงค่ะ นี่ค่ะผีเสื้อสตาฟของเรานะคะแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยตื่นเต้นสุดๆเลยตอนเด็กๆเป็นความใฝ่ฝันมากว่าอยากจะทำแบบนี้เราก็อยากจะเก็บเอาไว้สตาฟอะไรอย่างเงี้ยดูนะโอ้ นี่อุ้ยสวยดูดิสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยสวยสุดๆเลยอ่ะโอ้ยชอบอ่ะ ไหนดูอันต่อไปกันเลยค่ะทาดาโอ้โห สวยทุกอันเลยเห็นไหมเราต้องใช้กากเพชรสีขาวเพื่อที่จะให้ตัวผีเสื้อเขาเด่นนะ
Yes.
ทาดาโอ้โห อันนี้สีฟ้า อุ้ยสีฟ้าสวยมากโอ้เราทำเองเหรอเนี่ยผู้หญิงตัวเล็กๆเบาบางอย่างเรา <laughs> อีกอันค่ะอันสุดท้ายแล้ว โอ้โหอันนี้สีม่วงโหถ้าใครชอบสีม่วงนะน่าจะชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะคะโอ้โหสวยอ่ะดูสิ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสตาร์ฟผีเสื้อของเรา น้องๆชอบกันไหมคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha ด้วยนะคะแล้วคำถามมีอยู่ว่า
Okay.
ติ๊กตอกติ๊กตอกพี่พาทำผีเสื้อไปนะคะที่เป็นสีฟ้าทั้งหมดกี่ตัวคะถ้าใครดูตั้งแต่ต้นคลิปนะก็จะจำได้ว่าทั้งหมดกี่ตัวนะคะอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะถ้ายังไงคลิปนี้
Yes. Okay.
Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Pa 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 pa.